สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่เจอกันนานนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบ่าวบู้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ต้องบอกก่อนนะครับว่าต่อไปก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น BB Channel นะครับ ก็จะพูดง่ายกว่าบ่าวบู้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมา ทำที่อยู่ ไก่หรือบ้านไก่นี่นะครับเล้ามีนะครับ แต่จะทำเป็น ที่นอนนะครับ ด้วยนี่ครับ ฟางข้าวนะครับผมหรือขี้เฟียงนะครับ พอดีไปเกี่ยวข้าวมานะครับ แล้วก็จะเอาเฟืองมา ทำบ้านให้เขาใหม่นะครับทำที่อยู่ทำที่นอนให้ใหม่นะครับ เนี่ยแล้วก็เอามาโรยพื้นนิดนึงแล้วนะครับ ตอนนี้ไก่ปล่อยเอาไว้ข้างนอกนะครับ อยู่แถวนู้นอยู่ต้นไม้ ต้นเนี้ย อยู่ตรง แดดร้อนมากครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำโดยการเอาฟางนะครับมาลอง เพื่อให้เขาได้นอนนะครับ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะนอนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรา ก็มาถ่ายอีกทีนะครับ ว่าเขาจะนอนหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอ้ร้อน นะครับ ก่อนจะกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ BB Channel นะครับ หรือบ่าวบู้นะครับ ก็จากคลิปนี้ไปก็จะเป็นชื่อ BB Channel นะครับ เพื่อมันจะพูดง่ายกว่านะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ